สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับกลับมาพบกับช่อง Red Corner กันอีกครั้งหนึ่งนะสุดสัปดาห์นี้นะครับผม Arsenal เราก็มีโปรแกรมหนักอีกแล้วนะครับผมโดยจะต้องบุกไปเยือนถิ่นแซมฟอร์ดบริดจ์ทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์พบกับเชลซีโดยเกมนี้นะครับผมจะเตะกันในวันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายนเวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาในประเทศไทยเป็นบิ๊กแมตช์ซูเปอร์ซันเดย์นะครับผมคู่สุดท้ายของสัปดาห์ก่อนจะเบรกทีมชาตินะผู้ตัดสินในเกมนี้นะครับเป็นไมเคิลโอลิเวอร์นะครับผมแหมไอตัวแสบนะครับผมส่วนช่องทางในการรับชมนะครับทาง True Premier Football HD 1 หรือว่า 2 นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันก่อนเกมหน่อยนะครับผมโดยเจ้าบ้านเชลซีนะครับเพิ่งจะเปิดบ้านถล่มโนอาทีมรองบอลในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาแบบไม่ไว้หน้าเลยนะ8-0 ส่วนในลีกนะครับล่าสุดพวกเขาบุกไปแบ่งแต้มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ถึงถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดด้วยสกอร์1-1 ตอนนี้นะครับอยู่อันดับที่ 4 ของตารางมี 18 คะแนนจากการลงเล่นไป 10 นัดด้านทีมเยือน Arsenal นะครับฟอร์มในช่วงหลังเนี่ยเริ่มออกทะเลไปไกลแล้วนะครับชนะได้เพียง 1 จาก 4 เกมหลังสุดโดย 2 นัดหลังสุดเนี่ยก็จบด้วยการพ่ายแพ้นะนัดล่าสุดเนี่ยก็โดนอินเตอร์มิลานเชือดมา1-0 ในศึก Uefachampionsleague เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับผมส่วนผลงานในลีกเนี่ยก็โดนนิวคาสเซิลยัดเยียดความปราชัยมาตอนนี้อยู่อันดับที่ 5 ของตารางมี 18 คะแนนเท่ากับเชลซีนะครับแต่ว่าผลต่างประตูได้เสียเนี่ยเป็นรองอยู่ 2 ลูกโดยผลงาน 5 นัดหลังสุดที่พบกันในทุกรายการของทั้ง 2 ทีมนะครับช่วงหลังก็เป็น Arsenal คมมิดนะครับโดยชนะได้ถึง 4 เสมอ 1 แล้วก็ไม่แพ้เลยซึ่งนัดเดียวที่เสมอเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อฤดูกาลที่แล้วที่บ้านของเชลซีเองด้วยนะครับผมโดยเกมนั้นเนี่ยเราไล่ตีเสมอนะแบบว่าหืดจับแต่ว่าถ้าพอมีเวลาเพิ่มอีกสักหน่อยเนี่ยผมว่าเราน่าจะเอาชนะได้นะในเกมนั้นนะทีนี้มาดูความพร้อมของผู้เล่นกันก่อนนะครับสำหรับเจ้าบ้านเชลซีทีมของเอนโซ มาเลกาเนี่ยจะยังไม่มีชื่อของเจดอนซันโชนะครับที่มีอาการป่วยก่อนหน้านี้ยังต้องลุ้นว่าจะกลับมาฟิตมีส่วนร่วมกับทีมอีกครั้งได้หรือไม่แต่ผมคิดว่าการขาดซานโชไปก็อาจจะไม่มีผลอะไรมากนะครับส่วนโคพาเมอร์นะครับที่ได้รับบาดเจ็บหัวเข่าจากจังหวะปะทะกับลิซันโดมาร์ติเนสกองหลังแมนยูในเกมที่เชลซีเนี่ยบุกไปเสมอปีศาจแดงมา1-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับผมมาเลกาก็คอนเฟิร์มว่าอาการเขาเนี่ยดีขึ้นแล้วแล้วก็อาจจะลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ก่อนดวลกับ Arsenal เราโดยมาเลกากล่าวว่าโคอาการกำลังดีขึ้นเรื่อยๆแต่การที่เขาสามารถเดินได้และกินมื้อเย็นได้มันไม่ได้หมายความว่าเขาฟิตสมบูรณ์แล้วเรามีเวลาเตรียมตัวก็หวังว่าเราจะได้เห็นเขากลับมาซ้อมอย่างช้าก็วันเสาร์จากนั้นเราก็จะตัดสินใจกันอีกทีนึงสุดท้ายแล้วผมก็เชื่อว่ามันจะหายทันนะโดย 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้สำหรับเจ้าบ้านเชลซีจะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นโรเบิร์ตซานเชสกองหลัง 4 คนครับคู่เซนเตอร์เป็นเวสลีย์โฟฟาน่าจับคู่กับรีวายโควิลแบ็คขวาเป็นมาโลกุตโต้แบ็คซ้ายเป็นลีดเจมนะกองกลาง 2 ตัวเนี่ยจะเป็นมอยเซสไคเซโดจับคู่กับโรเมโอลาเวียแนวรุกก็จะเป็นโนนี่มาดูเอเก้เจ้าหนาวนะครับโคพาเมอร์ก็เชื่อว่าจะหายเจ็บกลับมาได้ลงในเกมนี้แน่นอนเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับผมอีกคนนึงก็จะเป็นเปโดเนโต้นะครับผมส่วนหน้าเป้าเนี่ยก็จะเป็นนิโคลัสแจ็คสันหวัง มาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับ ทีมของมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยจะยังไม่มีชื่อของทาเคฮิโร่โทมิยาสุ คีแลนเทนนี่ แล้วก็ริคาโดคาราฟิออรี่นะครับผมที่ยังมีปัญหาการบาดเจ็บ ส่วนในรายของดิแคนไลท์คายฮาแวตและมิเกลมิลิโนเนี่ยยังต้องลุ้นว่าจะฟิตพอกลับมามีชื่อในเกมนี้ได้เลยหรือไม่ ขณะที่ราฮิมสเตอร์ลิงเนี่ยจะไม่มีส่วนร่วมกับเกมนี้แน่นอนแล้วเนื่องจากติดเงื่อนไขการยืมตัว โดย 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้สำหรับทีมเยือน Arsenal จะมาในระบบ 4-3-3 นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นดาวิดลายากองหลัง 4 คนนะครับ คู่เซนเตอร์เป็นวิลเลียมซาลิบาจับคู่กับกาเบรียลมากันเยส แบ็คขวาเป็นเบนไวท์ แบ็คซ้ายเป็นยูเลียนทิมเบอร์ ในส่วนแดนกลาง 3 ตัวนะครับ เกมนี้คิดว่าดีแคนไลท์เนี่ยน่าจะลงไหวนะ อาจจะเข็นลงไปก่อนนะครับผมจับคู่กับพี่หมึกปาเตนะครับ โดย playmaker เกมเนี่ยกลับมาใช้กัปตันโอเดกานะครับที่หายเจ็บกลับมาแล้วแล้วก็เพิ่งได้ลงสนามเป็นตัวสำรองเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะ ในส่วนหน้า 3 ตัวเนี่ยปีกขวาซ้ายก็จะเป็นบุกโยซาก้ากับกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับผมส่วนหน้าเป้า false nine เนี่ยเกมนี้ก็น่าจะเป็นคายฮาแวตเหมือนกันคิดว่าน่าจะหายเจ็บนะครับผมแต่ว่าถ้าฮาแวตไม่พร้อมเนี่ยก็ยังมีเลนโดทอสซารวมถึงกาเบรียลเชซุสนะครับ ในส่วนคาดการณ์เกมนะครับเกมบิ๊กแมตช์ประจำสุดสัปดาห์นี้นะครับจะลงฟาดแข่งกันในคืนวันอาทิตย์โดยจะเป็นเกมระหว่างเชลซีเนี่ยที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงในฤดูกาลนี้เลยนะครับจะเปิดบ้านทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์พบกับ Arsenal ของเราที่ผลงานเนี่ยเรียกว่าตรงกันข้ามเลยนะครับผมลูกเกมนะครับคาดว่าจะเป็นเชลซีเนี่ยที่พยายามเปิดเกมบุกเข้าใส่มากกว่าเล็กน้อย ส่วนทีมเยือนน่ะจะเน้นคุมโซนกลางสนาม แล้วก็หากเห็นช่องก็จะเปิดเกมบุกเข้าสู้ในทันที แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับ Arsenal ณเวลานี้นะครับผลงานเนี่ยกำลังออกทะเลไปไกล ต้องรีบหาจุดเปลี่ยนให้ได้นะครับหากยังต้องการกลับสู่การลุ้นแชมป์แต่ข่าวดีก็คือนะครับเราได้มาร์ตินโอเดการ์ดกลับมาลงสนามแล้วนะครับก็นัดที่แล้วเนี่ยก็เป็นตัวสำรองนะครับเกมนี้คิดว่าน่าจะได้ลงตัวจริงเลยนะครับผมทำให้เกมรุกเราได้แบบมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับในส่วนของดีแคนไลท์เนี่ยที่เจ็บแล้วก็ได้พักไปเต็มๆเนี่ยเกมนี้ก็น่าจะได้ลงเหมือนกันนะครับอาจจะต้องฝืนลงหน่อยนะ ขณะที่เชลซีเนี่ยเต็มพิกัดแน่นอนนะครับมีนักเตะ2ชุด เชื่อว่าเกมนี้นะครับจะเปิดแลกกันอย่างสนุกต่างฝ่ายต่างพยายามช่วงชิงจังหวะนะครับยังคาดเดาได้ยากนะครับว่าผลจะออกไปในหน้าไหน มีโอกาสที่จะจบเสมอสูง หรือว่าท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับมาลองทายสกอร์เล่นๆกัน ประกาศผลไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมแล้วก็นักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนตุลาคม โดยเดือนนี้นะครับ Nottingham Forest เนี่ยเหมาทั้ง 2 รางวัลเลยนะ โดยผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมเนี่ยเป็นของ Nuno Espirito Santo นะครับผมก็ต้องให้เขาจริงๆนะทำ Forest ขึ้นมาเกาะกลุ่ม top 4 ได้ นะก็มีข้อดีเล็กๆก็คือนัดถัดไปเนี่ยหลังจากกลับมาจากทีมชาตินะครับจะเจอกับ Arsenal ของเราพอดี นะครับก็ภาวนาให้บ้องอาถรรพ์เนี่ยทำงานในนัดแรกเลยนะครับผม ส่วนผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนนะครับเป็นของคริสวูดจากฟอเรสต์เช่นกันนะครับโดยตอนนี้คริสวูดเนี่ยกระทุ้งไปถึง 8 ประตูนะครับเท่ากับเอมบูโมเป็นรองแค่ฮาแลนด์ที่ซัดไป 11 ประตูคนเดียวเท่านั้น ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลคำพูดหรือว่าสิ่งใดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับก่อนจากกันไปเหมือนเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อคอยติดตามคลิปใหม่ๆของช่องเรา แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่อง Red Corner ช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ